นายกอุ๊งอิ๊งปิดจ๊อบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดิจิทัลวอลเล็ต โดยสรุป รับเป็นเงินสดคนละ 5,000 บาทกันยายนนี้มีเฮแน่ๆครับรายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันครับสวัสดีครับสัพเพเหระไขข้อข้องใจเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตโดยร้านมาร์ยองครับ ร้านมาร์ยองเป็นร้านค้ารับบัตรประชารัฐรับแอปเป๋าตังเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐครบครันเครื่องใช้ในบ้านเครื่องมือทำมาหากินเครื่องมือสร้างอาชีพ เครื่องครัวเตาแก๊สเตาอบเตาปิ้งย่างหม้อก๋วยเตี๋ยวตู้กระจกเตาสเต็กมืออาชีพของใช้ในบ้านและอุปกรณ์ร้านค้าโต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวางเต็นท์ตลาดนัด อุปกรณ์สำหรับพ่อค้าแม่ขายแบบครบวงจรเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านรถจักรยานไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟอุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำเรามีให้บริการทั้งหมด6สาขา2จังหวัด จังหวัดระยองและชลบุรีพัทยาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย นางสาวแพทองธารชินวัตรปิดจ๊อบดิจิทัลวอลเล็ตแล้วนะครับตัดสินใจที่จะจ่ายเงินสดแก่คนไทยคนละ 5,000 บาท ภายใต้โครงการเติมเงินในกระเป๋าเงินคนไทยให้เสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ตามกรอบงบประมาณของปี 67 ครับส่วนอีก 5,000 บาทก้อนหลังนั้นจะเติมให้เมื่องบประมาณรายจ่ายปี 68 ผ่านสภาเรียบร้อยแล้วครับและก็อาจจะเป็นปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าครับ นายทักษิณนั้นเปิดเผยว่าเวลาที่นายกแพทองธารประสานกับงบประมาณนั้นผู้เกี่ยวข้องในฝ่ายเศรษฐกิจ ก็จะดูงบประมาณรายจ่ายที่สามารถนำมาใช้ได้เท่าที่ทราบนายกแพทองธารนั้นเห็นด้วยว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แน่นอนแต่ว่าจะต้องทำอย่างรวดเร็วช้าไม่ได้เพราะเศรษฐกิจไทยนั้นไหลลงไหลลงไหลลงยิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งดึงขึ้นยากครับ โดยคาดว่าผู้ หลังตั้งรัฐบาลเรียบร้อยครับนายกจะดำเนินการได้ทันทีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ตั้งตารอนะครับที่เราลงทะเบียนไว้แล้วก็ลงทะเบียนคาไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าสำหรับข่าวที่มีปัญหาว่าระวังโดนเอาข้อมูลไปขายหรือ call center อันนั้นทั้งหมดนั้นเป็นข่าวเท็จนะครับให้เพื่อนๆระมัดระวังด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็แชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับจะดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ร้านมาร์ยองสัพเพเหระไขข้อข้องใจเรื่องเงินดิจิตอลนะครับก็ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ